ผู้จัดการกสศพร้อมคณะผู้บริหาร เข้าประชุมชี้แจงงบประมาณต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพศ 2568 วุฒิสภา นำเสนอสถานการณ์ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาและแผนการดำเนินงาน มุ่งเน้นการสนับสนุนช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมาย และสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบกสศจัดมหกรรม All for Education Education for All รวมพลังนักสร้างการเปลี่ยนแปลง พร้อมนวัตกรรมการเรียนรู้เพื่อเด็กทุกคน จากประสบการณ์ต้นทุนของการทำงานตลอด 6 ปีที่ผ่านมาของกสศและภาคีเครือข่าย โดยได้รับเกียรติจากที่ปรึกษาและกรรมการบริหารกสศได้แก่ ดร.กฤษณพงศ์กีรติกร ศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์พานิช คุณหญิงกษมาวรวรรณ ณ อยุธยา ศาสตราจารย์ดร.นักสิทธิ์คูวัฒนาชัย ศาสตราพิชาญไกรฤทธิ์บุญเกียรติ ศาสตราจารย์ดร.สมพงษ์จิตระดับ คุณภัทรคำพิทักษ์ คุณสรวิทย์ไพบูลย์รัตนากร รองศาสตราจารย์ดร.ดารณีอุทัยรัตนกิจ เข้าร่วมแลกเปลี่ยนกิจกรรมครั้งนี้กสศร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงานสมัชชาการศึกษาระดับชาติครั้งที่ 2 โดยนำเสนอความก้าวหน้าแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาจากความร่วมมือภายใต้เป้าหมาย Thailand Zero Dropout ในหัวข้อ All for Education จับมือไว้สร้างการศึกษาไทยไปด้วยกัน โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดงาน ร่วมด้วยผู้แทนองค์กรทุกภาคส่วนจากทั่วประเทศรวมกว่า 600 คน ผู้ช่วยผู้จัดการกสศพร้อมคณะผู้บริหารเข้าพบคุณราชันชุนหัว รองปลัดกระทรวงมหาดไทย เพื่อหารือแนวทางการดำเนินงานแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา 1.02 ล้านคน และความร่วมมือในการขับเคลื่อนงานในระดับพื้นที่ นอกจากนี้ผู้ช่วยผู้จัดการกสศยังได้เข้าพบคุณเอกราชชวีวัฒน์รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อหารือแนวทางการขับเคลื่อนโครงการ Thailand Zero Dropout และการออกแบบงานให้คุณครูสกรเป็นทีมในการสำรวจและช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายร่วมกัน ขณะเดียวกันกสศร่วมกับสพฐ.จัดทำแผนยุทธศาสตร์เด็กนอกระบบและเด็กตกหล่นให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ถึง 2570 และการนำเสนอนวัตกรรมแก้ปัญหาสู่การศึกษาที่ตอบโจทย์ชีวิต โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดร.สมพงษ์จิตระดับที่ปรึกษากรรมการบริหารกสศโรงเรียนและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต่างๆร่วมกิจกรรมกสศระดมความร่วมมือในระดับพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดราชบุรีในอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมอำเภอลี้จังหวัดลำพูนเพื่อวางกลไกช่วยเหลือเด็กที่หลุดจากระบบการศึกษาอย่างเป็นระบบโดยได้รับความร่วมมือจากจังหวัดต่างๆอย่างเข้มแข็งทั้งการคืนข้อมูลให้กับพื้นที่อบรมการใช้เครื่องมือการทำ First Screen ทดลองสำรวจค้นหาและช่วยเหลือเด็กๆโดยมีหน่วยงานท้องถิ่นทุกภาคส่วนเข้าร่วม กสศโดยผู้อำนวยการสำนักพัฒนาหลักประกันโอกาสทางการศึกษา ลงพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อสนับสนุนกระบวนการทำงานโครงการจัดสรรเงินอุดหนุนนักเรียนยากจนพิเศษแบบมีเงื่อนไข หรือทุนเสมอภาค เพื่อติดตามนักเรียนที่มีรายชื่อกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาจากฐานข้อมูล Thailand Zero Dropout ร่วมกับโรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบน และโรงเรียนวัดอ้อมน้อย อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู ผู้แทนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาครเข้าร่วม ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาหลักประกันโอกาสทางการศึกษา ได้จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ ในการใช้ข้อมูลคัดกรองความยากจนปีการศึกษาที่ 1 ปี 2567 เพื่อทำของงบประมาณค่าปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจน โดยมีคุณสุรพลเจริญภูมิ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ผู้จัดการกสศ และผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 77 แห่งเข้าร่วมกิจกรรม กสศ โดยผู้อำนวยการสำนักพัฒนาคุณภาพครูและสถานศึกษา เข้าพบศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี เพื่อรายงานความก้าวหน้าและขอคำปรึกษา การขับเคลื่อนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม เพื่อส่งเสริมศักยภาพของนักศึกษาครูรักถิ่น และคืนครูสู่บ้านเกิดครอบครัว และเกิดการพัฒนาในท้องถิ่น กสศ โดยผู้อำนวยการสำนักพัฒนานวัตกรรมเพื่อสร้างโอกาสการเรียนรู้ จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเสริมพลังการขับเคลื่อนตัวแบบความร่วมมือระดับท้องถิ่น สร้างโอกาสทางการศึกษาเรียนรู้ของเยาวชนทั้งในและนอกระบบการศึกษา จังหวัดนครศรีธรรมราช รวมถึงประชากรวัยแรงงานนอกระบบที่ครอบคลุมทุกมิติ โดยได้รับเกียรติจากคุณภัทรคำพิทักษ์ที่ปรึกษากรรมการบริหารกสศ ร่วมกิจกรรมกสศ โดยผู้อำนวยการสำนักพัฒนาคุณภาพครูและสถานศึกษา จัดกิจกรรมปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูให้กับครูรักถิ่นรุ่นที่ 1 ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ครูอาสาสมัครทางการศึกษา ในโรงเรียนปลายทางครูรักถิ่น เพื่อส่งเสริมคุณธรรมเข้ากับแผนการสอนในสาระการเรียนรู้ของแต่ละระดับชั้น และสามารถขยายต้นแบบไปสู่โรงเรียนอื่นกสศ ร่วมกับเครือข่ายชมรมนักจัดการศึกษาบนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร มูลนิธิกระจกเงา และ ALTV ไทย PBS จัดกิจกรรมธนาคารโอกาสและถนนครูเดินครั้งที่ 2 ณ โรงเรียนวัดศรีสุวรรณ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อขับเคลื่อนการแก้ปัญหาการจัดสรรทรัพยากรให้แก่โรงเรียนพื้นที่ห่างไกล ทุรกันดาร และยังได้นำอุปกรณ์สื่อการเรียนการสอน คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก มาสนับสนุนโรงเรียนคู่ขนานกันด้วยโดยมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานี พรรครวมไทยสร้างชาติ และคุณครูผู้อำนวยการจากโรงเรียนพื้นที่ห่างไกลบนเกาะและเครือข่ายร่วมกิจกรรม นอกจากนี้ กสศ ร่วมกับ สพฐ เครือข่ายศูนย์การเรียนโดยสถาบันทางสังคมตามมาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ 2542 ในพื้นที่ภาคใต้ และภาคีเครือข่าย สถานประกอบการภาคเอกชน นักวิชาชีพสาขาต่างๆ และชุมชน จัดกิจกรรมเชิงรุก Mobile School เข้าเรียนไม่ได้ให้โรงเรียนไปหา พาโอกาสการเรียนรู้ทักษะอาชีพ วุฒิการศึกษา ไปให้เด็กและเยาวชนที่หลุดจากระบบการศึกษาในพื้นที่จังหวัดสงขลาและใกล้เคียง ปิดท้ายที่กิจกรรม กสศ ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในโครงการออกแบบนวัตกรรมเพื่อการคัดกรองสายตา I See the Future แค่มองเห็นก็เปลี่ยนอนาคต ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี หน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ สมาคมนักทัศนมาตรแห่งประเทศไทย และหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในจังหวัดปัตตานี เพื่อแก้ไขปัญหาสายตา และได้จัดอบรมการคัดกรองสายตาเบื้องต้นให้กับคุณครูในจังหวัดปัตตานี บุคลากรสาธารณสุข รวมทั้งหมด 561 คน นอกจากนี้ กสศ ยังร่วมกับโรงพยาบาลสุรินทร์และเครือข่าย แจกแว่นสายตานักเรียนและคัดกรองสายตาให้เด็กและเยาวชนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์